วันนี้นะครับ ดูครับ มันเอาผมมาฆ่า
โอเค วันนี้จะให้มาเข้ากล้องด้วยแล้วดูมันทำอะไร ไปดู
วันนี้เราจะไปทำรายการคุณข้าวโพด
วันนี้เราจะไปโตโยต้าพระประโทนครับ
โตโยต้าพระประโทน
ครับผม
เป็นงานถ่ายรีวิวนะครับ รถโตโยต้านะครับจัดโปรนะครับแล้วก็จะเป็นล้อใหม่ ยางใหม่นะครับ จากทาง TT นะครับจากทางทิศแม็กซิ่งนะครับจัดส่งให้แล้วก็ มีโปรโมชั่นล้อยางด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันที่โตโยต้านะครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ โตโยต้าพระประโทนนะครับ ทิศบอกว่าวันนี้มาอัดรายการครับผมวันนี้ผมเกิดแน่ผมเกิดแน่ครับแต่ดูมันทำครับเดี๋ยวดูมันทำ ดูมันดูมันดูมันทำว่าดูมัน ดูมันครับดูมัน โอ้โหเนี่ยฮะ บอกว่าผมเกิดแน่เกิดแน่เกิดตรงไหนครับดูมันทำดูมันทำอ๋อ ดูมันครับดูมันครับ
การอัปเดตตอนนี้นะครับปัจจุบันนะครับวัยรุ่นตอนนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์ก็จะมีกดหมอบนะครับแล้วก็จะมีหลักแม็กแล้วก็ส่วนรถนะครับจะมาเยอะมากเพราะว่าส่งรถแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยออกมานะครับส่วนมากก็จะเป็นสไตล์
ดูมันครับดูมันดูมันทำ
มาตรฐานแล้ว
ดูครับ มันเอาผมมาฆ่าครับดูมันดูมันมอง5 วิ 5 วิก็ยังดี
ดูมันทำดูมันทำดูมันทำ
เขาจะทำให้รถเนี่ยแบบกลมกลืนไม่มีอะไรเด่น
วันนี้นะครับ
พอมีตานะ
ดูครับ มันเอาผมมาฆ่า
ประมาณนี้แล้วก็ส่วนลายต่อไปนะครับลายนี้ก็จะเป็นตอนนี้นะครับแล้วก็ทำการอัดรายการเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็บอกว่าให้โพสเป็นพิธีกรแทนผมครับ แล้วมันก็โดนผมฆ่าไปอีกหนึ่งเทปนะครับบนชิบหายเลยครับเอากูมาทำอะไรเอากูมาทำอะไร โอ้วันนี้เป็นไง เขาได้เข้าฉากว่ะ
แม่งบอกว่าวันนี้กูเฟี้ยวแน่นอนเอามา แค่แก้มตูดกูก็ไม่เห็น
โทษมึงไม่ต้องเสียใจกูมีอะไรให้นี่ไง
Gift voucher
อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีกระเป๋ามีเสื้อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
โอเค ขอบคุณโตโยต้าเขายัง
ขอบคุณโตโยต้านะครับที่มี gift voucher ให้เรานะครับ แล้วอย่าลืมฝากด้วย รถที่ดีก็ต้องโตโยต้าเท่านั้นนะครับผม
โอเค